อ๋อแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมน้ำจิ้ม
เรื่องคุณพูดเลย ทิชชู่ทิชชู่ทั้งกล่อง
ฝั่งน้ำดำนี่คือพูนมาก
เออ
นะฮะ เพราะว่าเราใส่หมูลาวา
แล้วก็ไก่ลาวา
ชุบไข่ด้วย อ่ะระหว่างรอหมูสุกนะฮะผม นี่มาชิมของทอดหน่อย อืม
อันนี้มา นี่ครับ ครับผมม้วนอยู่ครับ อันนี้ไว้ก่อนครับ พี่ครับเดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วยครับ น่าจะเป็นพวกไอลาวานั่นแหละพี่
อ๋อโอเค
หมูไก่ ผสมกันไป
เฮ้ยเนื้อหาย เอามาดูชิ้นนี้ที่จะสุกไหม เพิ่งลวกไปประมาณสองนาที นุ่มกำลังดี ใช้คำว่าพอได้ความสุกพอได้อันนี้เป็นหมูไม้ไผ่นะครับ signature ของทางร้านใครที่มาต้องสั่ง สักสักอันก็ยังดีแต่ผมเติมฝั่งผมแล้วกัน นิดนึงนิดนึง